สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Channel เก่งกะเกม by Thaiware นะคะ แล้วก็เพจเก่งกะเกม by Thaiware ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรามี Unboxing หรือแกะกล่องนะคะจากตัวนี้ นะคะ Animal Crossing New Horizons นะคะ ซึ่งเป็น bundle ที่เป็นเครื่องเกมนะคะของ Nintendo Switch แต่ว่าถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ ด้วยลวดลายของเกมด้านหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบริเวณกล่องทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากล่องกันบ้างนะคะ ด้านหน้ากล่องจะมีลายเกมอยู่นะคะ แล้วก็จะมี Joy-Con ให้เห็นเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น Special Edition นะคะ บอกเลยว่ากล่องนี้นะคะจะมีแค่ตัวเครื่องเท่านั้นนะคะ จะไม่มีตัวเกมไม่มีแผ่นเกมอยู่ในนี้นะคะ เอาละแล้วก็จะมีบอกด้วยว่านี่ด้านหน้าตัวเครื่องจะเป็นยังไง ตัว Joy-Con จะเป็นยังไงนะคะโอเค ทีนี้ทำมาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวนี้จะมีให้เห็นว่าพอเวลาประกอบเครื่องออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีด้านหลังให้ดูว่ามีการปริ้นลายแบบพิเศษให้ด้วยนะคะกลับมาดูที่ด้านหลังของกล่องนี้จะมีลวดลายพิเศษนะคะ ปกติแล้วเนี่ยด้านหลังของกล่องมันจะเป็นสีแดงในตัวกล่อง Nintendo Switch รุ่นใหม่เนาะ แต่อันนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เป็นลาย Dodo Airline นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันคือสายการบินที่อยู่ในเกม เราสามารถใช้บริการสายการบินนี้เพื่อบินไปเยี่ยมเกาะอื่นๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าน่ารักมากๆเลย ด้านนี้ไม่มีลาย ด้านนี้เป็นโลโก้ Nintendo Switch ธรรมดา แล้วก็กลับมาที่ด้านบน ด้านบนจะเป็นโลโก้ Nintendo เลยสีแดงเรียบๆ ทีนี้ด้านสุดท้ายด้านล่างของกล่องนี่มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอยู่ด้านใต้เพียบเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะมีอุปกรณ์บอกเลยว่าในกล่องนี้จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มีจอ มี dock มี Joy-Con มี strap นะคะ สายคล้องมือที่ต้องเสียบเข้ากับข้าง Joy-Con นะคะ แล้วก็มีสาย HDMI แล้วก็มี Joy-Con grip แล้วก็มีปลั๊กให้นะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ยิบย่อยอีกมากมายนะคะ ส่วนตรงนี้มีโลโก้ HDMI แล้วก็มีโลโก้ Micro SDXC ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าสามารถใส่การ์ด Micro SD ประเภทนี้ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ for sale and use in Philippines นะคะ and Thailand แปลว่าเครื่องนี้มาจากบริษัท Maxsoft ที่มีสำนักงานอยู่ในสิงคโปร์แน่นอนนะคะ เพราะนั้นเราจะได้ประกัน Maxsoft ด้วยเครื่องนี้ ทีนี้ความสำคัญของ Serial อันนี้นะคะ จะมีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้ามันเป็น serial number นะคะ ที่ขึ้นด้วย XK XK นี้แปลว่าเป็น Nintendo Switch เครื่องรุ่นแบตอึดนะคะ ที่ได้รับการอัปเกรดแบตเตอรี่มาแล้วเรียบร้อย มันจะใช้เล่นได้ต่อเนื่องนานยิ่งขึ้นนะคะ กว่ารุ่นเก่าที่ผ่านมาหรือที่เราเรียกว่ากล่องขาว ซึ่งแบตอึดมันจะเป็นกล่องสีแดงถ้าคุณซื้อในรุ่นปกตินะคะ แต่ว่าถ้าคุณซื้อในรุ่นธรรมดานะคะ มันจะขึ้นต้นด้วย XA มันจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือรุ่นแบตอึดแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องกันบ้างว่าด้านในกล่องจะมีอะไรกันบ้างค่ะเปิดกล่องขึ้นมา เราจะได้เห็นด้านบนจะมีถาดด้านบนเลยนะคะ เป็นตัว Joy-Con 2อัน แกะออกมาเลยให้รู้ว่าเนี่ยของใหม่เลยนะเนี่ยไม่มีรอยพับอื่นใด Joy-Con สีเขียวนะคะ สีเขียวด้านหลังเป็น two-tone นะคะ สีขาวน่ารักมากเลย เจ้าของได้มานี่คือยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะคะ เอามาวางแกะ unboxing โดยเฉพาะผิวเป็นแบบด้านเนาะเป็นแบบด้านไม่ใช่ผิวมันนะคะ เป็นสีพาสเทลแล้วก็ผิวด้านนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าพาสเทล แต่ละลายเลยอะจริงๆคิดไว้อยู่นะว่าแบบสีจะจืดไหมนะคะ ตอนเห็นในรูปก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่พอมาดูแล้วโอ้ยสีน่ารักมากเลยนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบสีสดๆเนี่ยชอบสีอ่อนๆเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วละลายแน่นอนนะคะ น่ารักมากจริงๆนะคะสำหรับตัว Joy-Con ทีนี้มาดูตัวเครื่องแน่นๆเลยอะยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยแน่นๆมาเลยนะคะ ดูดิรอยพับไม่มีรอยยับยนยุยี่อะไรนอกเหนือจากนี้เลยมันพับมาเองจากโรงงานเลยค่ะนี้แกะพลาสติกออกมาอ๋อ น่ารักมาก ด้านหน้าจอมันก็เป็นจอปกติแล้วนี่มีอันนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ นั่นก็คือส่วนด้านหลัง ด้านหลังมันจะมีลายอยู่ มันจะเป็นลายเมืองอะค่ะลายเมืองของ Animal Crossing นั่นแหละเนี่ยมันจะมีพวกแบบเป็นต้นไม้ดอกไม้เนี่ยเป็นพวกแบบบรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มีแคมปิ้งมีไฟมีประภาคารมีเต็นท์นะคะ มีเนี่ยเป็นรูปบ้านเนี่ยเป็นแบบประมาณเพื่อนบ้านเราแล้วก็แบบเป็นท้องทะเลปะการังโหยน่ารักมากอะน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ทีนี้มันจะมีอยู่เรื่องนึงที่เป็นจุดเด่นของเครื่องที่ผลิตรุ่นใหม่นะคะ มันจะมีข้อแตกต่างอยู่อีกจุดหนึ่งไหนๆก็พูดถึงตัวเครื่องแล้วนะคะ มันจะอยู่ตรงรหัส serial model number นะคะ model number made in China นี่ไม่ต้องแปลกใจอยู่แล้วเพราะว่าฐานผลิตอยู่ที่จีนนะคะ แล้วก็ model number ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น HAC 001 นะคะ แล้วก็วงเล็บขีด01 ซึ่งอันเนี้ยบ่งบอกให้รู้ว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นแบตอึดเป็นเครื่องยืนยัน สามารถ cross check กันได้กับตัวกล่อง เพราะว่าถ้าเป็นขีด01 ออกมานั่นคือรุ่นใหม่ แต่ถ้ามันมีแค่ HAC แล้วก็ 001 เลยไม่มีวงเล็บด้านหลังนั่นหมายความว่าเป็นรุ่นตัวเก่านะคะ ที่ยังไม่ได้รับการอัปเกรดละทีนี้ก็ด้านหน้าก็เป็นจอปกตินะคะ ด้านข้างขอบนี้เหมือนมันจะต่างกันหรือเปล่านะขอบเป็นแบบมันนะคะ ผิวมันเหมือนกัน แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแบบลวดลายที่แบบเป็นตัวนูนๆขึ้นมานะคะ เวลารูปด้านหลังมันไม่ใช่ลายที่พิมพ์มานะคะ มันแบบมันนูนเหนือจากนี้ขึ้นมาหน่อยนึงอะเวลารูปแล้วมันจะเป็นคลื่นๆนะมันสัมผัสได้เลยอะทีนี้เราก็มาดูชั้นที่2นะคะ ชั้นที่ของกล่องนี้กันบ้าง กล่องนี้มีอะไรใต้นี้นะคะ มี dock มันจะเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นจุดเด่น มันคือสีขาวนวลเลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็เป็นแรคคูนเจ้านี่ทั้ง3 <laughs> Dock ตัวนี้นะคะ ยังไม่ลืมไอคอนที่มีไฟต่อกับทีวีนะคะ ตอนนี้แสดงทีวีอยู่ แล้วก็เป็นเกาะนะคะ สัญลักษณ์ของภาคนี้ เพราะว่าภาคนี้เราจะได้ใช้ชีวิตบนเกาะ ด้านในนี่ด้านในตรงนี้มันยังมีสีดำเป็นบางส่วนนะคะ ในส่วนของที่เป็นข้อต่อ นอกจากนี้แล้วมันยังมีโลโก้ Nintendo Switch ด้วยที่ dock มันจะสีขาวจางมากเลยเพราะมันเป็นสีขาว แล้วก็ด้านนี้จะมีพอร์ต USB ให้นะคะ แต่ไม่ต้องคาดหวังว่าจะชาร์จอะไรได้มากมายนะคะ เพราะว่าไฟมันก็ได้มาจากไฟ AC adapter ของตัวมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะชาร์จอะไรได้นิดหน่อยๆเหมาะสำหรับใส่กับพวกอุปกรณ์เสริม ทีนี้มาดูด้านหลัง เปิดออกมาเป็นครีมยันด้านในเลยนะคะ พอร์ตยังมีเช่นเดิมนะคะ AC adapter USB แล้วก็ HDMI out มาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ stream ก็สามารถต่อออกช่องนี้ แล้วก็ไปเข้ากับ Capture Card แล้วก็ไปต่อออกคอม stream อีกทีได้เลย ด้านล่าง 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 มี serial number ของ dock ด้วยอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มีสลักสัญลักษณ์ทั่วไปอะไรไว้นิดหน่อยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสินค้าเขา แล้วก็มีตัวรองกันกระแทกโดยตรงนะคะ นอกจากนี้ยังมีใบคู่มือนะคะเนี่ย Nintendo Switch แล้วก็ Switch Lite ก็เป็นใบภาษาอังกฤษนะคะ คู่มือทั่วไปการใช้งานทั่วไป แล้วก็ข้อแนะนำนะคะ ข้อแตกต่างของ Switch กับ Switch Lite มีรูปให้นิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อสถานที่ติดต่อสาขานะคะของ Nintendo Strap หรือสายรัดข้อมือนะคะ จะเอาไว้ใช้คู่กันกับ Joy-Con อันนี้ดูแล้วสีเขียว แล้วก็เอามาใช้กับสีเขียวแล้วกันเนาะเอาให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ สวยมาก จะว่าอวยก็ได้จะว่าติ่งก็ได้นะคะ แต่สวยมากน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นสีขาวเพื่อให้มันรับกันกับสีด้านหลัง สีมันน่าจะสีเดียวกันแหละ แต่เพราะว่า finish มันต่างกัน เพราะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าสีต่างกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้สะดุดอะไรขนาดสีขาวล้วนกับสีครีมหรืออะไรนะคะคล้อง อันนี้คือลักษณะการคล้องนะคะปรับสายได้เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่แบบเล่นมาริโอเทนนิสจะไปเล่นเกมอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเล่นเกมออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีสายคล้องมาให้รัดเช่นเคยนะคะ ล็อกได้เหมือนอะไรจอยคอนอื่นๆ ปกติทุกอย่าง อีกอันนึง strap สีฟ้า สีฟ้าสวยมาก สีฟ้าก็สวยเหมือนกัน ถ้าใครชอบสีฟ้านี่น่าจะรักสีฟ้าอันนี้แล้วสีฟ้าอ่อนๆกำลังสวยเลยใส่กับจอยคอนอีกข้างหนึ่งนะคะอันนี้ล็อกแน่นหนาดีมาก น่ารักมากเลย ถ้าอีกข้างนี่เป็นชมพู น่าจะมีหลายคนล้มละลายเพราะเครื่องนี้แน่นอน น่ารักมากสองอันนี้ ถัดไปเป็น Joy-Con grip ที่จริงๆ เอาไว้ใส่จอยสองตัวนี้เข้าลงไปในอันนี้ แล้วมันก็จะเป็นจอยหนึ่งอันเอาไว้จับแบบถนัดมือนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ใส่เพราะอาจจะเวลา เล่นอ่ะอาจจะจับ Joy-Con แยกกันแล้วถนัดมือมากกว่านะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดของคนแหละเนาะแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างก็คือเวลาถ้าจะใช้ grip อันนี้นะคะ มันจะไม่สามารถใส่เคสที่ Joy-Con ได้ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้พอดีกันเลยกับช่องว่างของ grip กับขนาดของ Joy-Con อ่ะแล้วก็ด้านข้างของกล่องนี่อันนี้สาย HDMI เราแกะหมดเราแกะถุงทั้งหมดดูทุกอย่างเลยเนี่ยอ๋อ มี Made in Indonesia นะคะ สาย HDMI อันนี้ดูแน่นหนาแข็งแรง โห ตรงนี้ขั้วต่อทำดีมากอะขั้วต่อตรงนี้หนามากเลยอะแล้วก็อันนี้เป็นโลโก้ Nintendo เลยนะคะ ถ้าใครห่วงว่ากลัวแบบที่บ้านมีสาย HDMI เยอะๆ แล้วสายมันจะไปตีกันกับสายนู้นนี้จะไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายที่มากับกล่องของเครื่องนี้นะคะ มันก็จะมีโลโก้ Nintendo มันจะมีโลโก้บอกไว้เลยว่าอันสายอันเนี้ยมากับกล่องเครื่องเล่นแน่นอน แล้วก็ปลั๊ก AC adapter จะเห็นความแตกต่างละ เรื่องของเรื่องคือสาย AC adapter นะคะ มันมีข้อแตกต่างอยู่ที่ว่าปลั๊กอันเนี้ยนะคะ มันเป็น2ขาแบนเนี่ยคือความแตกต่างเนี่ยคือสิ่งที่ดีงามมาก สาเหตุที่บอกแบบนี้เพราะว่าข้อเสียของ Nintendo Switch รุ่นก่อนหน้ากับพวกรุ่นที่เอามาจากต่างประเทศในแถบยุโรป ข้อเสียของมันคือปลั๊กอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะขาแบบนี้ซึ่งมันหาอะแดปเตอร์ยากมาก แต่อันเนี้ยมันมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะมันดีมาก <laughs> ด้านหลังน่าจะเท่ากันเลย ขนาดเท่ากันเลยต่างกันแค่ที่ขาปลั๊กเท่านั้นดีมากเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เพราะว่าปลั๊กบ้านไทยเราอ่ะเราใช้2ขา ซึ่งไอ้ปลั๊ก2ขาแบบนี้มันคือใช้ในญี่ปุ่นด้วย มันก็จะมีขาปลั๊กอีกแบบหนึ่งขากลมที่ใช้ในยุโรป ถ้าใครสั่งเครื่องที่ได้มาจาก Maxsoft สิงคโปร์นะคะ จะได้ปลั๊กแบบนี้มาเลยทำให้คุณไม่ต้องไปยุ่งยากวุ่นวายหาหัวปลั๊กแปลงอีกต่อไปนะคะ ถ้าซื้อเครื่องยุโรปมันอาจจะได้ถูกกว่า แต่ว่าถ้าซื้อเครื่อง Maxsoft มันจะแพงกว่ามีประกันคืออีกเรื่องหนึ่งที่ดีงาม ถ้าใครซื้อ Maxsoft สิงคโปร์ถ้าได้เครื่องจากที่นี่มา และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออุปกรณ์ที่มีให้ในกล่อง bundle นะคะ Animal Crossing New Horizons Special Edition นั่นเองนะคะ ซึ่งเราต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะคะ ย้ำขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้เลยว่า ตัวเกม Animal Crossing New Horizon นะคะ จะไม่รวมในเครื่องนี้นะคะ นี่จะต้องไปซื้อแผ่นแยกมา ฉะนั้นใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ต้องซื้อแผ่นแบบนี้ หรือว่าไปซื้อแบบดิจิตอลมาเล่นกันนะคะ โอเค คราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ Channel เก่งกะเกม by Thailand และแฟนเพจ Facebook เก่งกะเกม by Thailand เช่นเดียวกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย